มาครับผม วันนี้ก็เราก็จะมา craft นะครับผมในส่วนของคาถา minion ที่เรียกว่าเป็น stat ที่โหดมาก โหดระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็โหดระดับหนึ่งเลยอะเอาแบบว่าเกือบ top tier แต่ก็ยังเออยังไม่ถึงอาจจะยังไม่สุดแต่ว่าเกือบสุดเลยนะครับผม โดย stat คาถาเริ่มต้นเนี่ย พี่ได้มาเป็นเลเวลบวกสี่ minion นะครับ แล้วก็เป็น Increase Spirit ครับ จากนั้นเนี่ยเราจะใช้ Essence นะครับ โยนเข้าไปปุ๊บเพื่อให้ได้ไอตัวเอ่อ Damage Presence นะครับพอเป็น rare ปุ๊บเนี่ย พี่ก็จะมาโยนโยนเขียวเข้าไปครับ โยนเขียวให้ออก prefix ครับอ่าแต่เรายังไม่เปิดครับ เราจะใช้ Fracturing เพื่อเผื่อว่าจะล็อก minion ได้ ถ้าล็อก minion ได้เราก็จะโอเคครับ แต่ถ้าล็อก minion ไม่ได้เสร็จมาก็คือเราจะใช้ Echo ครับ แล้วก็เปิดครับ เปิดไปหา Physic Damage พอได้ Physic Damage ปุ๊บเนี่ย เราก็จะใช้ Homo แล้วก็ Greater Exalt แล้วก็สุ่มเข้าไป แล้วก็หวังว่าจะไม่ออกในส่วนของ Critical Damage ซึ่งจริงออก Critical Damage ก็โอเค แต่เราไม่อยากได้ Critical Damage ครับ เราอยากได้ Attack Speed กับเลือดของ minion โอเคครับ สวัสดีด้วยนะครับสำหรับใครที่มาลุ้นนะครับผมก็สวัสดีครับ เราจะเริ่มแล้วนะครับผม โอเค เราจะเริ่มจากนะครับผมใส่ตัว Increase Damage ก่อน ปั๊บ ได้ Increase Damage ปุ๊บ เราจะล็อกมันให้ออกแต่ Prefix ครับ แล้วเราจะใส่เป็น Ancient Jewel Gel Ball ครับ ใส่ลงไป แต่ถัดมานะครับ เราจะใช้ Fracturing และก็หวังว่ามันจะล็อก minion ครับ แต่โอกาสออกอันนี้น้อยครับ แต่ว่าเราก็คิดซะว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เราล็อก minion ได้ครับผม อย่าเพิ่งอิจฉานะครับ เด็กแอฟริกา อย่าเพิ่งอิจฉานะครับผม เพราะยังไม่เสร็จครับ เรายังไม่เสร็จครับ เราตอนนี้เราได้คาถา minion ที่แบบโอเคมากๆแล้ว เราได้คาถา minion โอเคแล้ว เราอาจจะเปลี่ยน step ว่ะ เราอาจจะเปลี่ยน step เป็นใช้เป็น Divine ใช้ใช้ใช้เป็น Perfect Exalt เลยครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำขั้นตอนต่อไปก่อนนะ ตรงข้างล่างนี่ เดี๋ยวเราอาจจะเปลี่ยนเป็น Perfect Exalt ครับ เราจะไปโยนบ่อเขียวครับ เพื่อหาแท็ก Flat Damage ครับจำเป็นมากเราต้องได้ Flat Damage ครับ เราไปบ่อเขียวครับ แต่ว่ามันล็อก minion ได้แล้ว พระเจ้า โอเค เราใช้ Echo เพื่อที่จะ reroll ได้สองรอบนะครับ reroll ได้สองรอบ เราใช้ Echo เพื่อหาเอ่อตัว Flat Damage Physic ครับ เพราะเราจะไปชิ่งต่อ พี่ชายหาอะไรใน Prefix อะที่โยนบอกเอิมหาเอิม Flat Damage Flat Physical Damage โอเคครับ เรามาไปทำเลยครับ เราจะเปิดนะครับ เราใช้ Echo นะครับ เราหา Flat Physical Damage ไปครับ เป็นโคกับ Attack Fire ครับ เราต้อง roll หาให้เจอ Flat Physical Damage โอเคครับ ไม่เจอครับ ไม่เจอครับ เราจะโยนลงไปก่อนครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราจะใช้ Omen of Light ครับ เพื่อล้างเอ่อ Fire Damage ออก ใช้ Omen of Light แล้วก็ Anumen ล้างครับ ปั๊บ เราจะกลับไปซื้ออันนั้นใหม่อีกรอบครับ บานไหมไม่รู้ครับตอนนี้ แต่ก็น่าจะบานอยู่ครับ แต่เรา เราถ้าเราไม่พอจริงเราก็จะเก็บไว้ craft ได้อยู่ครับ
What's new?
แต่อย่างน้อยเราล็อกอันนั้นได้แล้วครับ เราล็อกได้แล้ว step แรกครับ อันนี้แพงอยู่ครับ สามร้อยกว่าครับ แต่ถ้าเรามี ดี วาย เท่าไหร่ครับ สาม ดี วาย ครับ ไปครับ
I'll fill that in as soon as I can.
อืม กลับมา step แรกนะครับ ก็คือใช้อันนี้นะครับ แล้วเราก็จะใช้ตัว reroll อีกรอบครับ Echo แล้วก็เป็น Prefix ครับ เนี่ยใช้อันนี้ครับ แล้วก็ยัด Prefix ลงไปอีกรอบครับ ปั๊บ ไปโยนบ่อเขียวครับ แล้วกด reroll ไว้ ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นว่าจะได้ไหมนะ จะได้ไหม จะได้ตัว Flat Physical Damage ไหมครับ ถูกนะ โอเค ได้แล้วครับ เราได้ Physical เอ่อ Damage ครับ แต่แต่ tier ต่ำไหมไม่รู้ว่ะ แต่ก็น่าจะ tier ต่ำละมั้ง tier ห้าครับ แต่อันนี้ก็ โอ้ถือว่ามัน roll ต่ำจริงนะ มัน roll เท่าไหร่อ่ะ tier ห้าโห roll แทบจะการันตีเลยครับ ต่ำไปหาใหม่ อันนี้พี่ว่าแล้วแต่แล้วแล้วแต่เลย แต่ตรงตรงเนี้ยเราสามารถไปหาใหม่ได้ เราสามารถไปหาใหม่ได้เรื่อยๆ เราไม่จำเป็นต้องรีบหาครับ พี่คิดว่า เออ
แตกหนึ่ง ตกสอง แตกสาม แตกสี่ แตกแตกไป
โอเค พี่ว่าเราใช้ Greater พอ เราใช้ Greater พอ อ่านะครับผม แล้วเราจะใช้ในส่วนของ Homo ครับ แล้วก็ Double Exhaust ครับ แล้วมีโอกาส หกสิบหก อ่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะออกเป็น Attack Speed กับเลือด มาดูกันครับ มันออก Critical ครับ <coughs> งบเริ่มจะบานปลายครับ แต่ว่าเราจะไม่เป็นไรครับ เรามีเงินอยู่ฮะ โอเค โฮโม <laughs> และรอบนี้ก็บอกเลยว่าถ้าทำไม่ได้เนี่ยคือกูหมดตูดแล้ว <laughs> ถ้าไม่ได้รอบนี้ผมหมดตูดแล้วนะครับในท่าน โอเค แล้วรอบนี้ครับ เราทำเหมือนเดิมนะโฮโมพร้อมกับ Greater Exaltation ครับ แล้วเราก็จะใช้ Greater Exalt แล้วระหว่างว่ามันจะเป็นเลือดกับ Attack Speed ครับ Holy shit Holy shit Holy shit man
Your order is registered.
คือไปต่อครับ หลาย ๆ ครั้ง เท่าไหร่ โอเคเราจะกลับมาอีกรอบครับ เราจะกลับมาอีกรอบ เราจะกลับมายิ่งใหญ่อีกรอบครับไม่ต้องห่วงครับ เราจะกลับมายิ่งใหญ่อีกรอบ เราต้องเก็บไว้ก่อนครับ ฝากไว้ก่อนครับสองรอบหก
ค่อยๆกิฟ ใจเย็นค่อยๆฟาร์มเหมือน you know
หกสิบหก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์สองรอบไม่ได้ เราจะกลับมายิ่งใหญ่อีกรอบหนึ่งแน่นอนครับแต่ตอนนี้เราต้องไปเป็นอาจารย์แล้วครับเรา
ไหนจ้า ไม่ไหวแล้ว
เราต้องไปเป็นอาจารย์นะครับ เราจะ comeback ครับ เฮียคือแม่งหมดตัวเลย แชทก็จะถามว่าทำไมพี่ไม่ซื้อเลยทำไมไม่ซื้อเลยพี่อยากจะให้แชทดูครับว่า stat ตรงตามที่เราอยากได้เนี่ยมันไม่ได้แบบมีมันไม่ได้มีขายกันแบบว่า ร้อยห้าสิบครับ ก็แต่ยัง you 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 know what I'm talking about bro มีบริการ pay later นะครับ เฮ้ย ขอหน่อย ขอหน่อย อ่ะยืมสิบ ดี วาย แบ็กกี้ขอยืมสิบ ดี วาย หน่อย ถ้าเกิดสิบ ดี วาย ไม่พอ กูพักก่อน กูพักจากวงการ <laughs> คือเราจะได้เอาไปใช้เลยครับ อ่า เราจะได้เอาของไปใช้เลย เฮ้ยยี่สิบเลยเหรอ อ่าโอเค เก็บไว้ก่อนนะ ทุกคนจำไว้นะยี่สิบนะผมยี่สิบ ดิฟ โอเคครับแชท ตอนนี้เราก็มีเรียกว่านายทุนนะครับ นายทุนมาให้เรายืมนะครับยี่สิบ ดิฟครับ เพื่อให้อุปกรณ์ชิ้นนี้ไปต่อได้ครับ
Your order is registered.
โอเค แล้วเราก็จะใช้เหมือนเดิมครับเกเตอร์ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ คือเราต้องการ minion life กับ Attack Speed อาจจะต้องใช้ต้องใช้จริงว่ะ คือมันต้องใช้ มันต้องรวมพลังแบบนิดหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งขอพี่แบบเป็นไง เสียงกลิ้งที่ดังที่สุดในเพลงนี้ จะทำให้เรา craft ได้แน่นอน minion กับ Attack Speed
An ally has been slain.
ไม่ไหววะกูไม่กล้ากดแล้ววะ ไม่กล้ากด Oh my god ได้ใจเย็น
หายใจเข้า เจ เจ หายใจออก เจ เจ อับดุลถามอะไรตอบ เจ เจ
Yes tier สองกับ tier สามโอเค โอเค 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 attack speed minion life แล้วก็เหลือเหลือเหลือแค่โยนน้ำเขียวอีกรอบ แล้วเดี๋ยวค่อยทำน้ำเขียว perfect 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 เดี๋ยวลองดูก่อนว่ารอบเนี้ย เราเดินอ่ะมีคนอยู่แค่ไหนครับ ถ้ามีคนอยู่เยอะโอเคครับ เรามาดูว่าตอนนี้ damage ครับเท่าไหร่ครับ ขอบคุณมากครับกับเงินทองไหลมาเทมาเพลงนี้นี่ใช้ได้ตลอด โอเค เรามาดูว่า damage เพิ่มเท่าไหร่ครับ อันนี้ damage อยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พัน นะครับ พอเราใส่นี้เข้าไป ทำไมพี่ไม่ซื้อ ทำไมพี่ไปครับทำไมครับพี่ ทำไมพี่ไม่ซื้อครับ น้องเห็นอะไรไหมครับน้อง น้องเห็นอะไรหรือเปล่าครับ โอเค เรายืม เรายืมเบกกี้มา ห้า ดี วาย เนาะ โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณเบกกี้นะครับ เรายืมมา ห้า ดี วาย เรา damage เพิ่มมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบสุดแบบสุดสุด damage เพิ่มเท่าไหร่นะ เพิ่มมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เอ่อ หนึ่งแสน หนึ่งแสนสองสามห้าเก้าสี่ อันเก่า ลบ เก้าสี่หนึ่งสี่สี่ ครับ เพิ่มมา สามหมื่น ครับ damage เพิ่มมา สามหมื่น ต่อตัวนะ ห้าตัวก็คือ damage เพิ่ม ดี พี เอส เพิ่มมา แสนห้า ครับ ต่อตัว พี่จะไม่วาวครับ พี่ พี่ขอร้องเลย พี่ พี่ขอไม่วาว ไม่ยุ่ง ไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งเกี่ยว ไม่มีคนขายครับผม ไม่มีคนขายจริงๆแต่ว่าถ้าเราอยากจะได้แฟตแบบแรงกว่านี้
Have an order.
เราก็ไปโยนน้ำเขียวครับ เราต้องไปโยนน้ำเขียว แต่พี่ขายสักห้านั่น ถือว่าเป็นของที่แบบคู่ คู่ คู่ใจมา ห้าดิฟ
I'm sure someone will want that.
คือพี่คิดแล้วว่าจะโยน perfect หรือจะโยนไอตัว <coughs> Chaos เอ้ย โยน perfect หรือโยน Greater ดีไง แล้วพี่ก็ตัดสินใจว่าถ้าเราไปโยนอันนั้นนะมันจะมีโอกาสที่จะระเบิดได้โหสปิริตเท่ากันเลยนะโหอันใหม่อันเก่า โอเค ได้เวลาไปดูว่าบอสจะละลายไวแค่ไหนครับ นี่ครับผม นี่ครับ ในที่สุดเราก็ทำได้ครับ หมดไปกี่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่รู้แค่ว่ามันไม่มีขายครับ มันไม่มีขายแล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้โอเมนไลท์ล้างอันนั้นใช่ไหม พอล้างเสร็จปุ๊บเราก็จะ process หา flat damage ใหม่ ซึ่งมันน่าจะ roll ดีกว่านี้ได้นะครับ แต่อันนี้เนี่ยพี่ต้องบอกว่าณตอนนี้นะ เราสามารถที่จะโยนน้ำเขียวครับ แล้วไปหาสปิริตได้ อ่า เราสามารถโยนน้ำเขียวแล้วไปหาสปิริตได้ เราไม่จำเป็นต้องเอามาเอา flat damage แล้วครับ
Let's get this over with.
เราโยนหาสปิริตได้ครับ แต่ว่าก็นั่นเป็นเรื่องของเงินที่ต้องใช้เพิ่มครับ เราก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับ <coughs> มาดูครับว่าณตอนนี้บอสจะเป็นอย่างไรครับ โอเค เราจะใส่ curse ครับ ปักเสา เหมือนมัน bug ว่ะ ตัวพี่มัน bug bug เมื่อกี้ สะใจมากครับ แรง แรงสะใจจริงๆ สะใจกูดี เอามาลองดูแบบไม่ต้อง curse ไหม อืม ต้องเร็วประมาณเนี้ย <coughs> ถ้าพี่ damage จะเยอะลองฟาร์มบอสที่ drop เอ่อ ลา ลา ลาเคท่า เออ พี่อยากรู้มัน มันคือบอสอะไรอะ บอส Act สี่เหรอ แล้วมันไปสู้ที่ไหนอะ เป็น map พิเศษที่อยู่ใน Atlas เหรอ
Two down.
โอ้ my god damage เริ่มกลับมาเหมือนซีซั่นหนึ่งแล้วว่ะ จุดหนึ่ง damage กลับมาจุดหนึ่งแล้วว่ะ เฮียโคตรแรง เอ้ยแต่วันนี้ลูกค้าเยอะว่ะ มาดูนะครับว่าเป็นยังไงครับกับบอสซากิมัส กับคาถาใหม่ที่เราเพิ่งได้มานะครับ ไอ้มินนี่มันชอบบั๊กอะ
I have seen what has come and what will be.
Temporal magic. Ugh. Boredom.
Rid yourself of your delusions. The hour grows late.
ดู damage ครับ จึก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 
A temporary setback. This
ว้าว
be. It is
ว้าว
my time.
อ๋อดูดี
ว้าว
อ๋อดูดีเฮียเก็บไว้นะครับเฮียเก็บไว้นะครับ
ว้าว
News. We.
สุดยอดครับ
Pathetic.
โอเค